สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ดิฉันชนกพรโพธิสารนำทุกท่านสัญจรออกมาอยู่ที่หอประชุมของโรงเรียนมหาวิชานุกูลค่ะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมรวมพลชุมชนคนต้นแบบหมู่บ้านรักษาศีล 5งานบุญงานประเพณีปลอดเหล้าประจำปี 2557 ของจังหวัดมหาสารคามค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมที่นำเอาแบบอย่างของโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ตามแนวทางของคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งก็อยากจะให้ทุกคนได้น้อมนำศีล 5มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็กิจกรรมเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านธวัชสุรบาลเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมกับมอบเกียรติบัตรให้กับต้นแบบที่มีการรักษาศีล 5ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาส่วนราชการและชุมชนและวัดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศเหล่านี้รวมไปถึงไปพูดคุยกับผู้ที่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำให้เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบตามโครงการรักษาศีล 5กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศในช่วงของพิธีเปิดงานรวมพลมหกรรมรวมพลชุมชนคนต้นแบบตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ของจังหวัดมหาสารคามที่ได้จัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้นะคะภายในบรรยากาศของการจัดงานดิฉันได้เห็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวค่ะเป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ที่นำเอาเรื่องราวของอาชีพเกิดขึ้นอยู่ในวัดนะคะอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนี่เองค่ะมีน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนโครงการพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดโพสีบ้านลาดตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยมาเป็นคนอธิบายให้เราได้รับฟังด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าจักรพันธ์พลหงส์ครับ
ค่ะเป็นใครในกิจกรรมนี้คะ
เป็นประธานนักเรียนศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ครับ
น้องๆพวกนี้ก็ใช่หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเยาวชนเป็นนักเรียนครับ
โครงการหมู่บ้านชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5ในวัดโพสี
ครับ
ที่กันทรวิชัยเราทำอะไรกันคะ
เราก็ช่วยกันฝึกอาชีพหาอาชีพ เช่นการปลูกเห็ดนะครับ ปลูกเห็ดแล้วก็การถักไม้กวาดซึ่งอยู่ทางโน้นนะครับ
มีอะไรบ้างคะช่วยอธิบายหน่อยค่ะนี่คือเห็ดอะไรเอ่ย
อันนี้คือเห็ดบดซึ่งก่อนที่เราจะปลูกเราได้ไปเรียนรู้จากที่อื่นที่บ้านโนนค้อที่ อำเภอกันทรวิชัยครับ แล้วก็ไปศึกษา ได้นำมาฝึกอาชีพ ที่หมู่บ้านของเราครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเห็ดนางฟ้าแล้วก็ไปศึกษาที่เดียวกันนะครับ
เอ้ามันก็เห็ดเหมือนกันทำไมเราไม่เรียนรู้เรื่องอื่นไปด้วยในเกี่ยวกับเรื่องของพืชล่ะคะ
เพราะว่า มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ทนทานและสามารถออกดอกออกผลได้ตลอดปี เก็บกินได้ง่ายครับ
ค่ะ
ซึ่งประกอบอาหารในครัวเรือนในของเรานี่ได้มาก และได้หลายอย่างครับเพราะว่าตามภูมิปัญญาของคนไทยเรานี่ชอบรับประทานอาหารที่มีเห็ดเพราะเห็ดจะช่วยขับสารพิษจากร่างกายด้วยครับ
แล้วน้องจักรพันธ์คิดว่าการที่เราได้มีการรวมการประกอบอาชีพด้วยการปลูกเพาะเห็ดเนี่ยค่ะมันจะมีส่วนส่งเสริมในเรื่องของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้กับพื้นที่ของเรายังไงคะ
ช่วยรณรงค์ในการลดการฆ่าสัตว์ซึ่งเรานำเห็ดมารับประทานช่วยรณรงค์เรื่องการดื่มสุราการ พูดปดการประพฤติผิดในกามซึ่งเรา จากเอาเวลาไปทำสิ่งพวกนั้นเรามาช่วยกันพัฒนาอาชีพ ช่วยกันหาเงินเข้าสังคมเข้าหมู่บ้านของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับ
อยากจะให้น้องจักรพันธ์ช่วยแนะนำช่วยบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเยาวชนใกล้เคียงกับเราค่ะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เพื่อที่จะได้เข้าสู่โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วยกันค่ะ
ก็ขออยากเชิญชวน เพื่อนๆที่อยู่ชุมชนข้างเคียงมาร่วมกันศึกษาดูเห็ดซึ่งเห็ดพื้นบ้านของเรานี่ปลูกได้ง่ายมากเลยนะครับก็ขอเชิญชวนด้วยถ้า ท่านในสนใจก็ติดต่อได้ที่วัดโพสีบ้านลาดตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะนี่คือเรื่องของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบที่เขานำเอาเรื่องของการประกอบอาชีพอย่างการเพาะเห็ดเข้ามาใช้กับกิจกรรมนี้นะคะที่สำคัญเป็นเยาวชนเท่านั้นนะคะที่เข้ามาดำเนินการร่วมกับคนในพื้นที่ชุมชนน่าชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีที่วันนี้เขาเป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของเยาวชนชุมชนคนต้นแบบที่วัดโพสีตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณมากครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆเยาวชนในโครงการหมู่บ้านชุมชนต้นแบบรักษาศีลห้าของโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่วัดโพสีตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยแล้วนะคะจะไม่คุยกับผู้อำนวยการศูนย์พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็ไกลอยู่เพราะว่าท่านพระอาจารย์เป็นพระต้นแบบที่ได้ริเริ่มแนวคิดให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการประกอบอาชีพอย่างการเพาะเห็ดและก็การทำไม้กวาดทางมะพร้าวนี่แหละค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านพระอาจารย์สุเนตรกันตะวีโรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดโพสีตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ที่เราได้ ปีปลูกเห็ดแล้วก็ทำไม้กวาดนี้ เนื่องจากว่าเราได้นำเด็กเข้ามาปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอยู่ที่วัด ก็ได้เกิดการสอดแทรกเข้ามากับเศรษฐกิจพอเพียง ก็ได้ใช้ตัวนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเด็กเยาวชน จะได้เป็นออมทรัพย์ เก็บไว้ใช้เป็นค่าเทอมใช้เป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กที่เข้ามาใช้ในวันอาทิตย์ ประกอบด้วยการเล่นกีฬาจะมีกีฬาลานวัดลานใจลานกีฬาเข้ามาเป็นตัวกีฬาอีกตัวหนึ่ง สำหรับเหตุนี้ เด็กบางคนเขาก็ชอบ เวลา ว่างเขาก็ได้มาดูแลเห็ด เวลากีฬาส่วนหนึ่งก็ไปเล่นกีฬา ตัวนี้ มันจะเป็นตัวเชื่อมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการใช้เศรษฐกิจพอเพียงและกีฬา แล้วทางศูนย์ของเราก็ยังมีสอนวิชาต่างประเทศภาษาต่างประเทศมีภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส ก็ทุกภาษาเกี่ยวกับของอาเซียนปี58เพื่อเตือน รับปี58ของเรา นี่ทางพระอาจารย์ก็เลยคิดว่าถ้าเด็กเข้ามาในวัดเราต้องมีอะไรให้เขามากๆให้เขาเกิดความรู้สึกว่ามาในวัดไม่ได้มาแค่ไหว้พระสวดมนต์มาฟังพระเทศน์อย่างเดียวมาได้เรียนทั้งภาษาได้เรียนรู้ปลูกเห็ดเศรษฐกิจพอเพียงได้เรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาและภาษาต่างประเทศเป็นต้น
แล้วเด็กๆที่เขาเข้ามาศึกษาธรรมะแล้วก็ศึกษาเรื่องอาชีพศึกษาเรื่องภาษาอย่างที่พระอาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้เขาสามารถรับเอาสิ่งที่เราถ่ายทอดให้เขาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ได้มากน้อยก็อยู่ประมาณ 70% ได้ ในการรับรู้ ตอนนี้รู้สึกว่าภาษาจะได้ 80% แล้ว เห็ดก็อยู่ 70% กีฬาเต็มร้อยแล้ว กีฬาได้เต็มร้อยวันนี้กีฬาก็มาด้วย มาเต็มที่วันนี้
พระอาจารย์อยากจะให้เรื่องของการทำเป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5 ขยายผลกับโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วยการส่งเสริมกิจกรรมเหล่านี้ให้เกิดผลยั่งยืนยังไงคะ
ถ้าที่ให้เปิดผลยั่งยืนเกี่ยวกับศีลห้าในวัดนะอาตมาก็ จะดึงในเครือข่ายโรงเรียนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมด้วยในเขตตำบลที่ตัวเองดูแลหรือว่าตำบลศรีสุขเนี่ย มันมีอยู่10โรงเรียน จะลงไปใช้เป็นเครือข่ายเข้ามาเชื่อมกับศีลห้า แล้วจะให้เด็กอยู่ในโรงเรียนต่างๆนี่เข้ามามีส่วนร่วมในศูนย์ของเรา แล้วทีนี้เราก็ใช้หลักศีลห้าเนี่ย เข้ามา คู่กับเศรษฐกิจพอเพียงกับเหตุให้เขารู้ว่าหลักธรรม เศรษฐกิจพอเพียงเราต้องใช้หลักธรรมข้อไหนเข้ามาช่วยก็บอกว่าใช้หลักของ มัตตัญญุตา รู้จักประมาณรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักพอประมาณตัวนี้เบื้องต้น แล้วก็เด็กเข้ามาเล่นกีฬาก็จะให้หลักธรรม รู้รักสามัคคีเข้าไปให้เขาให้มีรู้จักมีการมีน้ำใจการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันจะไปเชื่อมกับ การที่เล่นดนตรีหรือว่ามีหมอลำอะไรอยู่ที่วัดหรือที่บ้านเนี่ยเราจะให้เขาเรียนรู้เอาตัวกีฬาเนี่ยเป็นตัวสามัคคีกันให้เขารักกันไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาท มันจะลดตัว เกิดการทะเลาะวิวาทเนี่ยลดลงได้มากตัวศีลห้าตัวนี้จะเข้ามาช่วย จะยั่งยืนนี่ เราก็ต้อง ให้เด็กได้เข้ามาซึมเข้าเรื่อยๆจัดกิจกรรมบ่อยๆ มีอะไรที่สามารถให้เด็กได้ตามหลักธรรมพุทธศาสนาเราก็ช่วยเขาได้เต็มที่
และในขณะนี้นะคะการเปิดงานมหกรรมรวมพลชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5 งานบุญงานศพปลอดเหล้าของจังหวัดมหาสารคามประจำปี 2557 ซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมของโรงเรียนมหาวิชานุกูลก็ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านธวัชสุรบาลเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะคะโดยมีคุณสุนทรอิ่มสำอางรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะนอกจากจะมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานของการจัดกิจกรรมต้นแบบรักษาศีล 5 งานบุญงานศพปลอดเหล้าในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามแล้วนะคะก็ยังจะมีการมอบโล่รางวัลให้กับหมู่บ้านต้นแบบรักษาศีล 5 พื้นที่จัดงานบุญงานศพปลอดเหล้าแล้วยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเยาวชนต้นแบบรักษาศีล 5 ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่อีกด้วยค่ะ และสำหรับผู้ที่เข้ารับเกียรติบัตรตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 และขับเคลื่อนงานบุญงานศพปลอดเหล้าของจังหวัดมหาสารคามสำหรับหน่วยงานที่เป็นองค์กรต้นแบบในการ รักษาศีล 5 และร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้ในส่วนราชการได้แก่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งมีคุณพิชัยโคจพิมพ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามนะคะเป็นตัวแทนในการขึ้นรับมอบกับท่านธวัชสุรบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในส่วนของสถานศึกษาก็คือสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตประจำจังหวัดมหาสารคามค่ะก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีทีเดียวนะคะในส่วนขององค์กรภาคเอกชนต้นแบบรักษาศีล 5 ได้แก่บริษัทสมภาสเอนจิเนียริ่ง 2005 จำกัดก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้หน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะคะได้เป็นต้นแบบในการรักษาศีล 5 อย่างยั่งยืนค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมมหกรรมรวมพลชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5 งานบุญงานศพปลอดเหล้าจังหวัดมหาสารคามในวันนี้นะคะก็ได้มีการกราบนมัสการท่านพระครูสารกิจประยุทธ์เจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคามมาเป็นองค์ในการกล่าวสัมโมทนียกถาที่ว่าด้วยเรื่องของบทบาทของพระสงฆ์จังหวัดมหาสารคามในการส่งเสริมชุมชนรักษาศีล 5 และการจัดงานบุญประเพณีงานศพปลอดเหล้าด้วยค่ะ
คำว่าต้นแบบ ต้นแบบหมายถึงต้นตอ เหมือนเสา เราดูอาคารหลังนี้ อาคารหลังนี้มันจะมีเสา เมื่อมีเสาแล้วก็ต้องมีคือมีจั่วมีแปรอะไรต่างๆซึ่งจะต้องตามมาฉันใดก็ดี พระสงฆ์องค์เจ้าของเราเนี่ย และก็ผู้นำชุมชนเนี่ย โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านและก็อบต.แพทย์สาธารณสุขอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นไอดอล ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกไอดอลก็คือต้นแบบ เป็นต้นแบบที่ดี เหมือนต้นเสาเนี่ย เขามีพิมพ์ เมื่อพิมพ์แล้วก็หล่อเสาออกมาก็ทำให้สวยงาม ฉันใดก็ดีพระสงฆ์เราเนี่ยถ้าบอกงดเหล้า เข้าพรรษางดเหล้า แล้วก็งดบุหรี่ถามว่า ต้นแบบของเราเนี่ยงดหรือยัง ผู้นำชุมชนของเรางดหรือยัง ถ้ายังแล้วไปทบทวนหน่อย อาตมานี่ งดสูบบุหรี่มาปีนี้เป็นปีที่37พอมาบวชพรรษาที่37ก็งดสูบบุหรี่ ทำไมต้องงดเพราะว่าเรามาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ไปธุดงค์ แบกกลดถือบาตร สะพายบาตรเดิน จนเท้าเปื่อยเท้าพองกลับมาถึงวัดเรายังสูบบุหรี่ แล้วเราจะสอนใครถามตนเองนะ พอถามตนเองเสร็จแล้วก็มีคำตอบว่า ถ้าเรา เลิกละ กิเลสหยาบๆเล็กๆน้อยๆไม่ได้ เราจะสอนใคร เราจะละกิเลสอย่างใหญ่หลวงได้หรือไม่ สุดท้ายก็มาเป็นเหตุให้เกิดการเลิกบุหรี่ ทีนี้อาตมาก็เลยลองสมมุติ นะ ลองสมมุติดูจากที่เราเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ เราจะซื้อรถ Fortuner ได้1 คัน ประมาณนั้นนะล้านกว่าบาทท่านเจ้าคณะตำบลตลาด ผมคำนวณดูแล้ว เดี๋ยวนี้บุหรี่ซองละ60 กว่าบาท ถ้า60 กว่าบาทวันหนึ่งสูบ1 ซอง 3 3 6 18เดือนหนึ่ง1,800นะ 1,800เราบวกค่าอะไรต่างๆก็ไปอีกก็ปีหนึ่งอ่ะผมบวชมา37 ปีก็ ประมาณ Fortuner 1 คัน นะครับ นี่ถ้าเราเลิกได้นะ ฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราไม่มีโรค พอดีผมบิณฑบาต เณรก็เลยเณรมารับบาตรแล้วก็รับผ้าจีวรไปซักหลวงพี่หลวงพี่เณรน่ารักมากชื่อสุวิทย์ตอนที่มาเรียนป.5 อาตมามาบวชพรรษาที่3แล้วเพิ่งจะมาเรียนป.5 นะ เพิ่งจะมาเรียนป.5 แล้วก็มาเรียนปวสเหมือนกันหลวงพ่อนี่แหละ ผมก็โดนบังคับให้เรียนปวสผมจบแค่ป.4 มาบวช ก็มีโอกาสมาเรียนระดับ4ระดับ4มศ3มอะไรเมื่อเป็นบวชนี่เองแล้วก็มีโอกาสมาเรียนระดับปริญญาเอกก็ตอนที่มาบวชนี่แหละ ดังนั้นเราเลิกสูบบุหรี่ได้เลย สุวิทย์บอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ถ้าหลวงพี่ไม่เลิกสูบบุหรี่หลวงพี่จะไปสอนคนอื่นนะบอก <laughs> ผมก็เลยอายเณรครับ อายเณร หลวงพี่ทำกรรมฐาน หลวงพี่ยังสูบบุหรี่ถ้าหลวงพี่จะไปสอนคนอื่นหลวงพี่ไม่อายเขาเหรอแหมเณรสอนพระกรรมฐานนะครับ ท้ายที่สุดผมก็เขาเอาบุหรี่มาถวายผมก็ วันนั้นก็ ขอโทษนะเอาเท้าเหยียบบุหรี่ว่าถ้าข้าพเจ้าสูบบุหรี่มันตายต่อตะวันเลย <laughs> สุดท้ายก็ทิ้งเลยตั้งแต่วันนั้นเลยไม่สูบบุหรี่37 ปีแล้ว ก็มันก็ระงับตัวเองสอนตัวเองด้วย ที่สำคัญที่สุดพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด พระเดชพระคุณท่าน มีความประสงค์ อย่างแรงกล้าที่จะ ช่วยให้ชาวบ้านชาวเมืองของเราเนี่ย ทำการประหยัด แม้เฉพาะงานบุญเนี่ย งานบุญเราจะทำเป็นต้นแบบยังไงทีแรกผมทำที่บ้านผม ทำที่งานศพพ่อ ปี 2525 โยมพ่อเสีย พอเสร็จแล้วทำบุญไม่มีอะไรงาน ไม่มีเครื่องมหรสพไม่มีเหล้าไม่มีอะไรต่างๆผมได้โดนคนทำก่อนนี่โดนนะครับ โดนเขาหาว่าที่ตนี และก็โดนเขาว่าถ้าไม่มีเหล้ามันไม่เป็นบุญ ไม่ได้ฆ่างัวฆ่าควายมันไม่เป็นบุญผมโดนก่อนเขาเพื่อนทีแรก สุดท้ายก็เลยทำเสร็จแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณเทพสิทธาจารย์สมัยที่ท่านเป็นพระครูอปัญญาพิสาร คือหลวงพ่อเจ้าคุณเทพสิทธาจารย์ในปัจจุบันนี้ท่านเป็นพระอวชาบวชให้ผมตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นเจ้าอธิการน้อยอยู่นั่นนะ พอเสร็จแล้วเนี่ย นิมนต์ท่านไปเทศ เราทำยังไงกราบบอกผมว่าจะทำวันเดียวหลวงพ่อ ทำงานวันเดียวให้เสร็จเพราะไม่หนึ่งละไม่หนึ่งแล้วเราประหยัดเวลาสองประหยัดค่าใช้จ่ายสามคือไม่ต้องการให้คนกินเหล้า เพราะเราทำบุญจุดประสงค์การทำบุญจริงๆก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย เมื่อเราทำสิ่งเหล่านั้นให้แก่ผู้ตายแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นบุญกุศล
ถ้าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการจัดงานบุญงานประเพณีปลอดเหล้าแล้วไม่พูดกับผู้ชายคนนี้ก็คงจะยังไม่สำเร็จในเรื่องของการจัดกิจกรรมนี้นะคะในช่วงนี้กับรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามดิฉันอยู่กับพี่บุญชอบสิงห์คำประธานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับไก่ครับ
วันนี้กับกิจกรรมที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจัดค่ะพี่ชอบคะเกี่ยวกับเรื่องของหมู่บ้านชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5กับงานบุญงานศพปลอดเหล้าเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเราเข้ามามีส่วนกับกิจกรรมนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคือจากการที่เรามีการสำรวจนะครับค่าใช้จ่ายของชุมชนของชาวบ้านเนี่ย โดยเฉพาะการจัดงานบุญงานศพเนี่ย ส่วนหนึ่งที่เราพบเราตกใจมาก เวลาเราทำอย่างเช่นบุญกฐินนะครับแต่ว่างานศพเนี่ย ใช้งบไปแต่ละงานนะโดยเฉพาะบางชุมชนเนี่ยใช้ไปแสนกว่าบาทนะครับ มีงานศพอยู่3วันใช้ไปแสนกว่าบาทปรากฏว่าสิ่งที่เขาใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งเกือบ 50% เป็นค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งและผลกระทบที่ตามมาก็คือเรื่องของการเมาทะเลาะวิวาทอันนี้เป็นต้น
คือเรื่องของ
โดยเฉพาะบางงานที่เช่นบุญกฐินเนี่ย มันมีงานมหรสพ ถ้ามีการเลี้ยงเหล้ามันก็จะทะเลาะตีกันนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งที่เราพบก็คือเด็กเยาวชนเนี่ยเขาเริ่มดื่มเหล้าเพราะว่าเขาไปงานประเภทนี้แหละเพราะว่ามันกินฟรี เขาก็จะเริ่มดื่มเริ่มหัดดื่มเหล้าเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราถึงพบว่าทำไงที่จะลดค่าใช้จ่ายลดผลกระทบจากการทำบุญของชุมชนเนี่ยหนึ่งลดค่าใช้จ่ายอันที่สองลดการทะเลาะวิวาทลดผลกระทบเพราะฉะนั้นการทำเรื่องศีลห้าทำเรื่องการลดละเลิกอบายมุขแล้วก็เรื่องสุราเนี่ยเป็นคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องทำนะครับ
แล้วสิ่งที่ทางเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเราเข้าไปเสริมกิจกรรมตรงนั้นคืออะไรคะ
ก็คือเวลาเราจะทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปบอกว่า อย่าเลี้ยงเหล้านะอย่ากินเหล้านะมันไม่ได้มันไม่ง่ายขนาดนั้นก็คือเอาเชิญเข้ามาคุยกันก่อนแล้วก็จะมีค่าอาหารค่าอะไรก็มีค่าอาหารนิดหน่อยค่าน้ำดื่มเรามาคุยกันซิแกนนำหมู่บ้านเนี่ยถ้าหมู่บ้านเรามีปัญหาอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่าเขาเป็นปัญหาเขาจะแก้ไขยังไงเขาจะทำเอามาคุยกันมาคุยจนหมายถึงว่าตกผลึกว่าความคิดของเขาเห็นวันนี้เขาอยากทำที่พ่ออยากทำเขาถามมาว่าเขาจะทำขนาดไหนเขาจะเอาเริ่มจากอะไรก่อนอาจจะเริ่มจากงานศพไหมเพราะว่างานศพนี่เขาสูญเสีย เจ้าภาพเนี่ยเขาสูญเสียเงินสูญเสียญาติไปเขาจะไปดื่มกับเขาเนี่ยเขาเลยบอกว่าเอาออกจากงานศพก็ได้บางคนก็เอาบุญกฐินเป็นบุญที่บุญยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นอยากให้มันปลอดจากอบายมุข ทั้งปวงเขาก็จะมีการตกลงกันซึ่งตรงนี้ล่ะ เป็นความคิดเป็นความต้องการของชุมชนเองซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะไม่ใช่เรากำหนดว่าคุณจะต้องทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องให้เขากำหนดเองส่วนเขาจะต้องการมากน้อยเข้มข้นขนาดอยู่ที่เขาคือตัวนี้แหละมันจะทำให้เวลาถึงเราส่วนราชการไม่สนับสนุนถึงเราไม่ไปเข้าไปเขาก็จะดูของเขาได้ตามกฎกติกาที่เขาตั้งขึ้นนี่ตัวประเด็นสำคัญเลยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เวลาเราวันนี้เราถึงเอามาแลกเปลี่ยนกันว่าชุมชนนี้ทำแบบนี้ชุมชนนี้ทำแบบนี้เรามาคุยกันสิ
ค่ะ คือเขากำหนดเอง
เผื่อเขาได้ไอเดียได้แนวคิดเอาไปขยายผลต่อไปที่หมู่บ้านอื่น
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้พี่บุญชอบคิดว่าการขับเคลื่อนของพี่บุญชอบนี้ได้ผลยัง
คำว่าได้ผลเนี่ยมันมีระดับต่างกันบางหมู่บ้านเขาเข้มอย่างอำเภอแกดำเนี่ยเขาเข้มแข็งมากเขาทำทั้งอำเภอเลยลองไปดูงานศพที่ไหนของอำเภอแกดำไม่มีเลี้ยงเหล้าไม่มีเหล้าเลยนะครับงานบุญก็น้อยงานบวชนี่ก็แทบจะไม่มีเลยในการเลี้ยงเหล้านะครับเพราะฉะนั้นอำเภออื่นๆเนี่ยเขาจะมีอย่างน้อยอำเภอละ1ตำบล ซึ่งเป้าหมายที่คาดว่า มันประสบผลสำเร็จไหมมันยังไม่สำเร็จหรอกแต่เราต้องทำไปเรื่อยๆซึ่งเราคาดหวังว่าในอนาคตไม่รู้ตรงไหนถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่าเขาจะเห็นผลดีผลเสียของการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ
ทราบมาว่าสิ่งหนึ่งที่พี่บุญชอบเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของหมู่บ้านรักษาศีล 5ในเยาวชนนั่นคือเรื่องของกีฬา
ครับกีฬาเนี่ยก็คือเราเห็นเยาวชนในชุมชนนะฮะบางที่เขาไม่ได้เรียนแต่ถ้าเด็กนักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษาเราไม่ห่วงเขามีที่แสดงออกอยู่แล้วแต่ว่าในชุมชนเนี่ยเหมือนกับเขาไม่มีที่แสดงออกแล้วก็เลยไปจัด เขาอยากเล่นไหมอยากคุยกันไหมก็ไปจัดลานกีฬาให้เขาเอาฟุตบอลอะไรไปให้เขาลองให้เขาเล่นซิ ให้เขามาเล่นออกกำลังกายแล้วก็จะคุยกันตัวนี้แต่เราก็มีเงื่อนไขว่าถ้าอยากเล่นกีฬาอยากกีฬาคุณต้องหนึ่งอาจจะต้องไป ฟังพระสวดนะไหม ไปนั่งสมาธิสัก 20 นาทีนะไหมแล้วค่อยมาเล่นกีฬากันอย่างเงี้ย
ไปสงบจิตใจก่อนไหม
แต่ว่าเวลาเล่นกีฬาจะต้องไม่ดื่มไม่สูบนะเพื่อสุขภาพเนี่ยมันก็ได้ผลตัวนี้เข้ามามันถึงเกิดว่าลานวัดลีกก็คือเอาลานวัดเนี่ยเป็นที่ให้เขาออกกำลังกายแล้วก็จะเป็นให้เขาแข่งกันแต่ละอำเภอเอาตัวนี้เข้ามามันจะดึงเยาวชนออกมาจะซึมซับความดีเข้าไปในตัวเขาแล้วก็ตัวนี้เราคิดว่า มันจะต้องสอดคล้องไปกับเรื่องงานบุญประเพณีด้วย
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็มีการจัดแข่งขันกีฬางานวัดลีกด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้ก็จะมีเปิดลานวัดลีกเรามีแข่งขันกันอยู่3คู่เอาหมู่บ้านเอาชุมชนต้นแบบที่เขาทำอยู่แล้วเอามาลองแข่งขันกันที่เขาจะได้แลกเปลี่ยนกันได้ออกกำลังกายเป็นการเปิดลานวัดลีกของมหาสารคามแล้วก็เมื่อเราได้ตัวแทนแล้วก็จะไปชนะ เอาไปแข่งขันระดับภาคในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อย่างที่ได้เรียนให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะว่ากิจกรรมในการจัดงานมหกรรมรวมพลชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5 งานบุญงานศพปลอดเหล้าจังหวัดมหาสารคามเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะเพื่อต้องการที่จะสร้างให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการลดละเลิกอบายมุขที่ว่าด้วยการนำศีล 5 เข้ามาเป็นแบบอย่างในการประยุกต์ใช้นะคะซึ่งกิจกรรมก็มีหลากหลายกิจกรรมทีเดียวนะคะและในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเสวนาภายในหัวข้อการสร้างชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5 และพื้นที่ต้นแบบจัดงานบุญงานประเพณีงานศพปลอดเหล้าจังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งก็มีผู้แทนพระสงฆ์ที่ส่งเสริมพื้นที่รักษาศีล 5 และการจัดงานบุญงานศพปลอดเหล้ามีผู้แทนอำเภอต้นแบบรักษาศีล 5 ผู้แทนหมู่บ้านต้นแบบผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบผู้แทนโรงเรียนต้นแบบผู้แทนบุคคลต้นแบบผู้แทนส่วนราชการต้นแบบมาร่วมในเวทีเสวนาที่ว่าด้วยเรื่องการสร้างชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5 และพื้นที่ต้นแบบจัดงานบุญงานประเพณีงานศพปลอดเหล้าของจังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทำให้เราได้รู้จักกับเรื่องของการเป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบงานบุญงานประเพณีปลอดเหล้านั่นก็คือเรื่องของการจัดแข่งขันกีฬาค่ะในวันนี้กิจกรรมหนึ่งที่เขาจัดก็คือโครงการงานวัดลานกีฬาลีกนะคะและวันนี้ดิฉันอยู่กับนักฟุตบอลที่อยู่ในโครงการนี้ด้วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชนาทิพย์ศรีใสครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าดอมครับ
น้องดอมน้องดอมมาจากโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยครับ
ตอนนี้น้องดอมกี่ขวบแล้ว
11 ขวบครับ
ก็ประมาณป.5 ป.6 แล้วเนาะ
ครับ
โอเคน้องดอมเล่นตำแหน่งอะไรในทีมฟุตซอลบ้างครับ
เป็นผู้รักษาประตูครับ
โอ้โหนี่เราอยู่กับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเลยนะคะเนี่ยน้องดอมครับรู้ไหมว่าศีลห้าที่สอนเราในเรื่องของการลดละเลิกสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์เลยเนี่ยมีอะไรบ้างพอจะจำได้บ้างไหม
1ไม่ให้ฆ่าสัตว์ครับ 2ไม่ให้ลักทรัพย์ครับ 3
ไม่โกหก
ไม่โกหกครับ 4ไม่ประพฤติผิดในกามครับ 5ไม่ดื่มสุราครับ
โอ้โหเก่งมากเลยแล้วน้องดอมสามารถปฏิบัติได้ครบทุกข้อไหมลูก
ครบครับ
ครบทุกข้อที่โรงเรียนของน้องดอมมีเรื่องของโครงการพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะแล้วเราเข้าไปเรียนรู้อะไรในนั้นบ้างครับ
รู้หลายอย่างครับ
หลายอย่างเนาะ ทำให้เรามีสมาธิในการเรียนไหม
มีครับ
แล้วพอมาจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตซอลในวันนี้น้องดอมคิดว่าตัวเองจะสามารถเป็นคนประพฤติปฏิบัติตนตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าได้มากแค่ไหน
ก็ได้มากอยู่ครับ
กีฬาจะช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
ต้านยาเสพติดครับ
โหเก่งมากเลยแล้วน้องดอมอยากจะชวนเพื่อนๆหันมาเล่นกีฬากับน้องดอมอยากให้บอกเพื่อนๆหน่อยครับจะเชิญชวนเขายังไงดี
เพื่อนๆมาเล่นกีฬากับพวกผมครับ
ความใฝ่ฝันของน้องดอมอยากจะเป็นเหมือนใครในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหรือฟุตซอลบ้างครับ
อยากเหมือนธีรศิลป์แดงดาครับ
โอ้สุดยอดเลยแต่เขาเป็นนักเตะนะเขาไม่ใช่เป็นผู้รักษาประตูแต่ไม่เป็นไรมันฝึกกันได้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณน้องดอมมากนะคะและนี่ค่ะคือส่วนสำคัญนะคะที่เราสามารถเริ่มต้นได้จากเด็กๆและเยาวชนนะคะเพื่อที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตกับเรื่องราวของกิจกรรมที่จังหวัดมหาสารคามได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะด้วยการนำเอากิจกรรมหลากหลายรูปแบบในหมู่บ้านชุมชนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกีฬาเข้ามามีส่วนร่วมให้เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบรักษาศีล 5งานบุญงานประเพณีปลอดเหล้าวันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลานะคะเราจะลากันไปด้วยกิจกรรมสุดท้ายกับโครงการงานวัดหลีกอย่างที่เขาบอกกันนะคะกับเรื่องของการแข่งขันฟุตซอลพร้อมด้วยน้องดอมด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องดอมค่ะค่ะเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีพร้อมกันสวัสดีค่ะ
หากใครแม้นยนต้องมนทุกคราหลงอุราติดตาตรึงใจ แดนสาวสวยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา